เอ้ย
พี่หลวงจง
โอ้ ว่าปลื้อน้อง
ติ้มเกลืองแกงไรวะ
ปีล่วงกันติ้มเกลืองแกงเตะลูกตอน้องกับปลายางงั้น
อ๋อค่ะ
แล้วไหนมาแต่น้อยแล้วจ้า
น้องมาจ้าปัก
โอ้ได้มั้งเออ
ยังไม่ไปที่
เอ้ยเนี่ยได้แล้วจ้าเดี๋ยวปีล่วงปลาไปแกงเดียว เอ้ย ติ้มกันนานว่างอีได้ ไอ้ แกงระกิด ครับหวัดดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้ตามมาเล่กลัวปีล่วงจงว่าพี่น้องมาเล่ว่าปีล่วงจงแกงไงไรครับวันนี้ ตามมาเล่ครับพี่น้อง วันนี้ปีล่วงจงแกงลูกตอพี่น้องเออนี่การลูกตอปีล่วงจงกูดไว้กาแต่ว่านะกับปีล่วงจงก็โตดกันพี่น้องเออเล่ดำจักยิดกับเตเรา เอาตาน้อยมนุพี่น้องแล้วก็วันนี้ปีล่วงจง ตอดกับปลายางพี่น้องเออเล่ตานี้ปลายางปีล่วงจงยางไว้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วการนี้เกลือกับแป้งว่านพี่น้อง ใบกรูดพี่น้องเออใบช่วยช่วยวันนี้ นี่ก็น้ำเตกับ น้ำเตปีล่วงจงกูดไว้ตรองน้วยกับแกงตอนพี่น้อง ต้องให้ตึงเปล่าพี่น้องเออ อ่านี่เกลืองครับ ก็ไม่ต้องปูดไรมากพี่น้อง ปีล่วงจงตั้งตาก่อนนะครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ย พอตั้งตาเจ็ดกับปีล่วงจงใช้น้ำเตเลยพี่น้องเออ อืม ใส่ไปเลยครับ อย่าใจหมดกับ กระโหลมาล้างกรอกละอิดกับพี่น้อง อืมออก เทไปเรื่อยพี่น้อง อืม อ่าล้างกรอกกับ ล้างกรอกเลยพี่น้อง เทเลยครับ เทไปเรื่อยพี่น้องเออ ตั้งน้ำแกงเลยอิดกับ ล้างกรอกไอ้จาดกับพี่น้อง แกงโตกันนานๆตีพี่น้องเออตัวแกงรักตีกับพี่ล่วง โรดรึกว่าพี่ล่วงจะแกงปีละครั้งกับพี่น้อง นี่ก็พี่น้องไล่คนแหละครับก็ปีล่วงจงมาหวายแกงลูกโตรักตีจะได้แล้วกับ ขวนให้เครื่องมัน ก้าวกับน้ำเตก่อนครับ รอให้น้ำเตเดือดสักแป๊บนะครับพี่น้องเรามาตำปลาก่อนว่าพี่น้อง ตำปลาย่างก่อนครับ เลยนะครับไอ้ดำๆนี่เอาพี่น้องเออ เรากลางในมันครับ ปลาโต้งพี่หลวงจงยางไว้ครับ เลยนะครับ เนื้อเนื้อเลยพี่น้องเออ นี่ก็กแยกเอากับตัวเดียว อ้วมก็เอากันพี่น้องตัวเดียว นี่ครับ อ่าเลยนะครับ อ่าน้ำเตเดือดแล้วพี่น้องเออพี่หลวงจงใจโตแต่ก่อนว่าครับ อ่า ลูกโตพี่น้อง ยับครับ อืม ต้มไว้ปะเนี่ยครับพี่น้อง โตต้มไว้ให้เปื่อยเลยครับ อ่า กวนเบาๆครับ ต้มไว้เรื่อยๆครับกับพี่หลวงจงมา ปอกปลายางก่อนกับพี่น้องเออ อ่ากวนจะกิดพี่น้องเออนี่ก็เราเคี่ยวไว้ แตกมันเลยพี่น้อง โตมันจะเปื่อยเลยครับเลยนะครับ พี่น้อง โตก็ไม่นานครับเปื่อยแล้วพี่น้องเอออืม เลยนะครับ นานนานที่กับโตเก่งพี่น้องโตโตว่างนี่ก็ไม่ใจหายกันแล้วพี่น้องเออ อ่า พี่หลวงจงขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับก็กันเข้ามาว่าพี่หลวงจง น้อยเตือนช่วยแกง ลูกตอกับปลายางให้เล่ที่ที่เที่ยงว่านึกยากมานานแล้วเนี่ยพี่หลวงจงจัดให้แล้วครับ อ่าเดี๋ยวพี่หลวงจงไปหาไม่คุณนะคิดก่อนครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ยจ้าเล่หน้าเปื่อยแล้วเด้ อ่า เปื่อยแล้วครับ พี่หลวงจงใส่ปลายางก่อนว่าพี่น้อง อ่านี่ปลายางครับ ใส่ไปเลยครับ อืม กวนเบาๆพี่น้อง ตำไว้ปะเนี่ยครับ ครับพี่หลวงจงใส่แป้งว่านเนี่ยเลยครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ เกลือครับ เกลือกันใส่ไปเลยครับ กวนพี่น้องเออ เดี๋ยวนะครับอัน เดี๋ยวนะครับ ใบกรูดครับ ใบกรูดไรรักที่ยาใบพี่น้องเออ อืม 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 กวนครับ เดี๋ยวตาพี่น้องกัน เดี๋ยวนะครับ อืม พี่น้องเอ้ย แกงเตะลูกโตปลายางพี่น้องอืมอืมอืม พี่น้องเอ้ย ต่อเดียวเรามาจิ้มพร้อมมันกับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย จิ้มก่อนกับ อืม ลำปาตีกับ อืม ปลาย่างกับ ลูกโป้กับ เลยแต่พี่น้อง ตัวปลูกับ ยวบยวบพี่น้อง